เราก็ดันอุตส่าห์ มีใจเดินไปทักร้างลากันไป ก็ได้สักพักบังเอิญ ได้เจอกัน ก็เพราะถ้อยคำวันเก่า ที่เธอเคยบอกฉัน ว่าจะไม่ลืมเธอเจอก็ทักทายกัน เลิกกันแต่จะไม่มังเมินแล้วใหญ่ถึงไม่อยากคุยร้อนรนคล้ายๆอยากรีบไปหรือที่ทักกันมันน่ารำคาญใช่ไหม โลกมันกลมไม่ตั้งใจไม่รู้เลยว่ามันทำให้เธอลำบากใจมากเช่นนี้โทษทีที่ทำวุ่นวายหากวันหลังถ้าบังเอิญเดินสวนกันแกล้งไม่เห็นไปเลยก็ได้ถ้าไม่เต็มใจเธอ
อย่างที่บอกชาว Sunshine ไว้นะครับว่าวันนี้เนี่ยผมมีคิว phone-in จาก ถังเบียร์แล้วก็เทม af10 นะครับจะมาพูดคุยถึงซิงเกิลล่าสุดของทั้งสองคนแล้วก็อัลบั้มของ af10 ที่จะรวมเอา น้องๆ af10 af10 ทั้งหมดเนี่ยมา
คงไม่
ทำเพลงเพราะให้เราได้ฟังด้วยนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับผมเรียบร้อยแล้วไปคุยเลยดีกว่าเดี๋ยวนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมได้ยินเสียงพี่พุทธชัดเจนไหม
ไม่ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ครับ
อ่ะโอเคได้ยินหรือยังครับ
ได้ยินแล้วครับ
โอเค
ครับผม
ทั้งทั้งสองคนมาพร้อมเรียบร้อยนะถังเบียร์แล้วก็เทมนะครับ
ครับผม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเอาเสียงปรบมือไปก่อนสามล้านแปด สบายดีทั้งสองคนนะครับ
ครับ
สบายดีครับ
อ่าโอเค
สวัสดีครับผมดีเจพุทธ
ครับแล้วก็เดี๋ยวพี่พุทธจะถามก่อนว่าทั้งสองสะดวกที่จะคุยพร้อมกันเลยไหมหรือว่าจะให้พี่ถามทีละคน
ก็พร้อมกันครับผม
พร้อมกันพร้อมกันได้ครับ
โอเคพร้อมกันนะครับเราเพิ่งคุยกันครั้งแรกด้วยเป็นยังไงบ้างทั้งสองคนสบายดีแล้วก็ออกมาจาก af10 เนี่ยสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็มีซิงเกิลออกมาโดยเฉพาะถังเบียร์เนี่ยปล่อยมาให้เราได้ฟังก่อนก็คือโลกมันกลมใช่ไหมกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับถังเบียร์
ครับผมสำหรับกระแสตอบรับนะครับ ก็ดีมากๆเลยครับถังเบียร์ก็ได้แรงสนับสนุนจากพี่ๆแฟนคลับทุกๆจังหวัดเลยครับผม
อืมก็ถือว่าเป็นเพลงแรกหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคี่ยวกันสุดๆเลยในบ้าน เอ เอฟ ใช่ไหมพอได้ร้องมีเป็นมีเพลงเป็นเพลงแรกของตัวเองเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างถังเบียร์
รู้สึกดีใจมากๆครับ เพราะว่าเหมือนตอนเด็กๆที่เราใฝ่ฝันมาว่าเราอยากมีซิงเกิลเป็นของตัวเองอยากมีเพลงเป็นของตัวเอง แล้วตอนนี้ก็ทำได้สำเร็จครับ ก็เลยรู้สึกดีใจมากๆครับ
ดีใจแล้วตอนที่เข้าห้องอัดล่ะครับเพลงนี้ต้องถามก่อนว่าเขาเขียนจาก character ของถังเบียร์เองไหมหรือว่ามันเกิดจากประสบการณ์ตรงหรือยังไงครับ
จริงเป็นเพลงที่ ถังเบียร์เป็นคนไม่ค่อยร่าเริงอยู่แล้วครับตอนอยู่ในบ้านเขาเลยเอา character เศร้าๆของเบียร์มาแต่งเพลง
ไม่แต่ว่าก็ร้องได้เศร้าจริงนะเหมือนเหมือนอารมณ์จริงที่เกิดขึ้นเลยบิ้วยังไงเนี่ยตอนร้องเพลงนี้
ก็ไม่ได้บิวครับแค่ ใช้อะไรพุชอะไรที่ครูล่มสอนอะที่แบบ
<laughs>
จินตนาการว่าแบบ
อะไร inner
อ่า inner ครับแบบว่าให้จินตนาการเอาอะครับ
ใช่ inner
เออแต่ว่าก็ inner ได้จริงนะเพลงนี้พูดถึงเรื่องของคนที่เคยคบกันใช่ไหมเลิกกันไปแล้วก็เหมือนกับว่ามีคำพูดคำหนึ่งเหมือนกับว่าเจอกันแล้วก็ทักบ้างนะแต่เผอิญว่าพอมาเจอกันจริงๆเนี่ยเขาไม่สนใจเราเหรอครับถังถังเบียร์
ใช่ครับเป็นเหมือนแบบมันจริงๆมันก็เป็นมีมีความจริงแบบนี้อยู่บนโลกคือเหมือนว่าเราสัญญาก่อนเลิกกันว่าเราจะเป็นเพื่อนกันแล้วพอเราเดินทางมาเจอกันเราก็
อืม
มันมันทำไม่ได้ครับมันแบบมันจะอึดอัดอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆกับถังเบียร์ทำไง
ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปฮะ
<laughs>
โลกมันกลม
โลกมันกลมฮะ
สมสมแล้วจริงๆที่ตั้งชื่อว่าโลกมันกลมนะฟังดูตอนตอนแรกที่ฟังชื่อเพลงเนี่ยน่าจะเป็นเพลงที่
มี
ดูใสๆสดใสนะแต่พอฟังแล้วเศร้าได้ใจจริงๆนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเพลงแรกของถังเบียร์ที่ร้องออกมาได้ดีทีเดียวอ่ะไปกันที่เทมด้วยนะครับเทมปล่อยเพลง You Never Be Alone มาใช่ไหม
ผม ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้เพลงนี้มาเขาเขียนจาก character เทมเลยไหม
อันนี้ก็เอ่อผมว่าเขาดูจาก character เทมนิดนึงนะครับแบบว่าคงเห็นว่าเทมเอ่อเป็นคนที่ เอ่อค่อนข้างเอ่อ เหมือนกับอาจจะเห็นว่าเทมเป็นคนที่อบอุ่นฮะ
อืม แล้วจริงๆอบอุ่นหรือเปล่า
<laughs> อบอุ่นจริงครับ
ผมเถียง
<laughs> อบอุ่นครับ
อันนี้อันนี้ถังเบียร์ต้องพูดได้นะเพราะว่าสองคนนี้ค่อนข้างสนิทกันใช่ไหมตอนอยู่ในบ้านถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นแชมป์แล้วก็รองแชมป์ด้วยที่มาคุยกันในวันนี้นะครับอ่ะจะมีอะไร
ผม
นินทาต่อหน้าก็ว่ากันเลยนะ <laughs> You never be
เขาอบอุ่นครับแต่เขาอบอุ่นเฉพาะสาวๆ
อ่า อ่าใช่ไหม You never you
อ๋อ
เออ
never be alone ครับเทม
ไอ้ก็อบอุ่นครับ
น้องชายในชอบแกล้งครับ
ใช่ไหม You never be alone ครับเทมพูดถึงอะไรครับเพลงนี้
จริงๆเพลงนี้ก็คือ พูดถึงเอ่อเหมือนกับเราเราเหมือนกับเราร้องให้ผู้เอ่อผู้หญิงคนหนึ่งอะครับ
อืม
ให้เขาทราบว่าเขาจะไม่มีวันอยู่คนเดียวเราจะอยู่กับเขาไปเสมออะไรไปไปตลอดเลยแบบนี้ครับ
อันนี้มันเป็นชีวิตจริงเราไหมเทม
ก็ค่อนข้างฮะ
เออบุคลิกเราเป็นแบบนั้นไหม
<laughs>
บุคลิกเราเป็นอย่างนั้นจริงๆนะดูดูแบบเอออบอุ่นแต่ถ้านิ่งๆเนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกันนะพี่ว่านะดูเข้มๆยังไงไม่รู้นะเอาเอ่อวิชาอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกับเพลงนี้บ้างไหมเรื่องของภาษาฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ครับผม อ๋อก็เพลงนี้ก็คือภาษาไทยปนกับภาษาอังกฤษนะครับมันก็จะสลับกันไปสลับกันมาแล้วก็จะมีท่อนแรปนิดนึงเอ่อเล็กๆที่เทมเขียนเองอะครับ
ครับ อ๋อถือว่าเป็นขนมสำหรับเราเลยไหมดีกว่าต้องร้องเพลงไทยทั้งเพลงไหม
เอ่อเทมเทมชอบจริงๆเทมก็ชอบเพลงไทยนะโดยโดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งนะเทมชอบมาก
<laughs> อนาคตจะได้ฟังไหม
เอ่อหมายว่าอะไรนะครับเพลงเพลงเพลงเทมหรือว่าเพลงลูก
เพลงลูกทุ่งเพลงลูกทุ่ง <laughs> เพลงลูกทุ่งเพลงลูกทุ่ง
เพลงลูกทุ่งอาจจะต้องรอให้ใครเขียนให้ก่อนนะเพราะในเขียนเองคงคงแบบว่าภาษายังยังไม่คล่องพอที่จะหาคำเขียนเองอะครับ
อ่ายังไม่แตกฉานใช่ไหม ตอนนี้ก็ฟัง You Never Be Alone ก่อนนะครับ
ใช่ครับผม
ถังเบียร์มี เอ็ม วี ให้ดูหรือยังครับเพลงของถังเบียร์ครับ
เอ็ม วี ทางเว็บปล่อยออกมาแล้วครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีครับ
พี่ยังไม่ได้ดูเลยเป็นยังไงครับเป็นรายการร้องหรือว่าเป็นเรื่องราวครับ
ของผมมันเป็นเรื่องราวครับหมายถึงเป็นงาน wedding wedding หนึ่งซึ่ง งานนี้เราไปเป็นช่างกล้องส่วน นักช่างถ่ายภาพสิอ่า
อดีตแฟน อ่าอ่า
แล้วแล้วส่วนส่วนน้องผู้หญิงที่เป็นนางเอก เอ็ม วี คือน้องชิปปี้ครับจาก The Sixth Sense ก็มาเป็นนางเอกในเรื่องครับ
ครับ ก็เหมือนกับว่าเราเคยคบกันมาก่อนแล้วก็ไปเจอเขาในงาน wedding ว่างั้น
ใช่แล้วครับผม
ก็ถ่ายภาพออกมาสวยพร้อมกับน้ำตาของเราเองหรือเปล่าไม่รู้ใช่ไหมอันนี้ต้องไปดูกันใช่ไหมครับส่วน
อ่า
You Never Be Alone ล่ะครับเทม จะมี เอ็ม วี เมื่อไหร่ยังไงมีหรือยัง
ครับผม <coughs> เอ่อถ่ายไปแล้วครับถ่ายถ่ายเสร็จไปแล้วครับแต่ว่าแต่ว่ายังยังไม่ออกมาครับ
อันนี้เราจะได้เห็นสเต็ปของเทมแบบเต็มๆเลยไหมหรือว่ายังไง
อ๋ออ๋ออันนี้อันนี้ไม่ค่อยไม่ได้มีเต้นอะไรขนาดนั้นครับมีแบบว่า เต้นแค่ตอนท่อนฮุกนิดหน่อยแต่ว่านอกจากนั้นจะเป็นแบบ feel แบบว่าอยู่อยู่ตรงสระน้ำอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
<laughs> บอกบอกไว้แค่นั้นก่อนแล้วกันนะให้เป็นเซอร์ไพรส์
อ่ะงั้นก็รอติดตามนะครับ
<laughs>
ทั้งสองคนละครับตอนนี้เนี่ยอย่างถังเบียร์เองก็ปล่อยเพลงซึ้งออกมาโลกมันกลมใช่ไหมส่วน You Never Be Alone เนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะกลางๆจริงๆแล้วอนาคตเราจะได้เห็นการแดนซ์ของทั้งสองคนไหมเพราะว่าตอนที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็ได้เห็นนะ
ใช่ส่วนมากจะเป็นถังเบียร์ที่ที่เต้นเต้นเก่งผมผม
อืมครับผม
อืม
พยายามจะ ไม่เต้นเท่าไหร่
แต่อนาคตถ้าได้เห็นเนี่ยก็ถือว่าเจ๋งสำหรับเทมด้วยใช่ไหมถือว่าเป็นการพิสูจน์ความสามารถอีกทางหนึ่ง
<laughs> เราเป็น พี่น้องดูโอกันอยู่แล้วครับ
อ่าอนาคตคงได้เห็นนะครับ
<laughs> ใช่
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
<laughs>
วันนี้แต่ละคนนะครับนอกเหนือจากพูดถึงเพลงของตัวเองแล้วยังมีอัลบั้มของ AF สิบ ด้วยใช่ไหมให้พูดถึงอัลบั้ม
ใช่
ต้องครับ
รวมหน่อยยังไงจ๊ะ
ครับผม อัลบั้ม AF สิบ รักและขอบคุณครับซึ่งอัลบั้มนี้นะครับผมก็จะมีเพลงของพวกเราทั้งสิบสองคนครับผมรวมทั้งเพลงที่สิบสามคือชื่อเพลงว่ารักและขอบคุณครับผม
ซึ่งเพลงนี้จะเป็นเพลงรวมร้องทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
อ่ะสิบสามเพลงทั้งหมดมีโอกาสได้เจอกันทุกคนในบ้านแล้วตอนที่เข้าห้องอัดเนี่ยพอจะรู้ไหมแต่ละคนเขากดดันมากหรือเปล่าถังเบียร์
จริงๆเราก็ไปสุมกันอยู่ในห้องแล้วก็ทยอยกันไปอัดซึ่งมันก็อบอุ่นครับเหมือนตอนอยู่ในบ้านนะฮะแล้วทุกคนก็รีแลกซ์ครับก็ไม่ได้
ใช่
ไม่ได้กดดันอะไรกันครับ
อืมบางคนบอกว่าได้รับโจทย์มาที่ไม่ตรงความสามารถสักเท่าไหร่แต่ก็ถูกเค้นออกมาจนได้ใช่ไหมเพราะว่ามีความสามารถลึกๆเนี่ยซ่อนอยู่โดยพี่ๆโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาหาจนเจอใช่ไหม
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอัลบั้มนี้ก็จะได้เห็น ลุคของบางคนที่แตกต่างกันออกไปด้วยใช่ไหมทั้งหมดสิบสามเพลง
ครับ
ถูกต้องครับ
มีเพลงไหนที่อยากให้ฟังเป็นพิเศษไหมนอกเหนือจากเพลงของตัวเองครับถังเบียร์
จริงๆก็อยากฝากเพลงรักและขอบคุณครับ เพราะว่าเป็นเพลงที่พวกเราตั้งใจมากๆเลยและที่ที่สำคัญคือ ตัวเนื้อเนื้อเพลงเองเนื้อหาของเพลงคือมันเป็นการมันเป็นมันเป็นรวบรวมคำขอบคุณจากพวกเราทั้ง
ขอบคุณ ครับ
สิบสอง
ใช่ครับ
คนครับเพื่อมาขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็พี่ๆแฟนคลับผมที่มาให้กำลังใจพวกเราตลอดแล้วก็ทำให้พวกเรามาได้ยืนมามายืนได้ในจุดนี้ครับ
ใช่ครับ
อันนี้จริงนะเพราะว่าต่างคนต่างคุณพ่อคุณแม่ต้องมาอยู่ด้วยกันใช่ไหมก็ไม่ก็ไม่ได้รับรู้หรอกว่าความรักของแฟนคลับแต่ละคนเนี่ยมันจะมีมากมายแค่ไหนแต่พอเข้ามาอยู่บ้านแล้วก็พอมีหมายเลขเข้ามาเท่านั้นแหละนะครับตอนนี้ก็น่าจะรู้ซึ้งแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ฟังด้วยเมื่อไหร่ครับรักและขอบคุณจะได้ฟังกันแบบเต็มๆปล่อยหรือยัง
ครับ แล้วขอบคุณนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะปล่อยครับเร็วๆนี้แน่นอนครับผม
แล้วก็จะมี เอ็ม วี ให้เราได้ดูด้วยใช่ไหม
แน่นอนครับตอนนี้
ใช่ครับ
เอ็ม วี แล้วก็ถ่ายเสร็จแล้วด้วย
ครับผม
เสร็จหมดแล้วครับ
ทั้งสองคนอยากให้ฝากผลงานครับทั้งเพลงของตัวเองแล้วก็เพลงรวมอัลบั้ม af10 ด้วย
ครับผมถังเบียร์ขอฝากผลงานเพลงโลกมันกลมครับแล้วก็
ครับผม
เอ็ม วี ของเพลงโลกมันกลมแล้วก็ You Never Be Alone ของพี่เทมและเพลงรวมรักและขอบคุณครับผม
ครับผม
สามารถดาวน์โหลดเพลงโลกมันกลมของถังเบียร์นะครับได้ที่เสียงรอสายนะครับ True Move ดอกจันสองสองสองครับผมและ iTunes Store นะครับผม แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับและ Official Fanpage af10 รักและขอบคุณครับ
ครับจะติดตามทั้งสองคนได้ทางไหนบ้างครับ
ครับผมสามารถติดตามเราทั้งสองคนได้ทาง Instagram และ Twitter นะครับ ไอ ดี Instagram ถังเบียร์ครับ T U N G B E E R A F สิบ ครับผม ไอ ดี เดียวกับ Twitter นะครับและของพี่เทม
แล้ว ของของเทมนะครับก็ T A Y M E นะครับ underscore A F สิบครับผม
อ่ะ
แล้ว Twitter ก็เหมือนกันครับ
ครับก็คงจะได้ติดตามกันนะครับตอนนี้ส่งซิงเกิลมาคนละเพลงใช่ไหมอนาคตจะได้เห็นทั้งคู่ทำงานเป็นดูโอไหม หรือว่าต้องติดตาม
ไม่ต้องติดตามครับ
อันนี้ต้องติดติดตามครับผม
ครับเพราะว่าทั้งสองคนสนิทกันมากๆแล้วก็หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับก็อยากเห็นทั้งคู่ร้องเพลงด้วยกันด้วยใช่ไหมโอเคถ้ามีโอกาสนะครับในอนาคตเรามาเจอกันในห้องส่งตัวเป็นๆกันนะทั้งสองคนเลย
ครับผมขอบคุณ
ครับ
รวมถึงเพื่อนๆเพื่อนๆ
มากครับ
af10 ทุกคนด้วยนะครับหรือว่าถ้ามีเพลงอื่นมาอีกก็มาคุยกันได้นะ phone-in มาได้เลยนะครับ
คร
ครับ
วันั
บ
ผม
นี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆสวัสดีครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขัอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
Yeah. Are you ready? 'Cause this one's for you, baby. Let's